ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งในเรื่องของการเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ จังหวัดเลยค่ะก็ได้ติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน์ขัตติยราชนารีค่ะ ไปที่ห้องประชุมหนึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเลยนายชัยพจน์เจริญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการขับเคลื่อนการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าจังหวัดเลยครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยมีนายสุวัฒน์ มัดราชปศุสัตว์จังหวัดเลยค่ะหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากอำเภอทั้งสิบสี่อำเภอและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมในการประชุมในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีค่ะทรงมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยหมดไปจากประเทศไทยเนื่องจากทรงห่วงใยประสบกนิกรชาวไทยจากปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของชาติค่ะซึ่งทางรัฐบาลเองค่ะก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการนี้เพื่อกำหนดนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนโครงการรวมทั้งสนับสนุนการดำเนินงานพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าจังหวัดเลย
อืมค่ะ ค่ะ
พร้อมดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลค่ะเพื่อขับเคลื่อนการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าค่ะทั้งนี้ค่ะหากพื้นที่ใดที่มีสุนัขหรือว่าแมวที่ยังบ่ได้แจ้งการขึ้นทะเบียนหรือว่าตกสำรวจค่ะสามารถติดต่อได้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออบต.เทศบาลในพื้นที่ของท่านได้เลยค่ะในการลงทะเบียนเพื่อนำข้อมูลดังกล่าวมาประกอบการจัดสรรวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าต่อไปค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ต้องเบิ่งนะคะเนี่ยผู้ใดเป็นเอ่อมีมีน้องหมามีน้องแมวนะคะก็ต้องคอยดูแลนะคะให้ถูกสุขลักษณะนำเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
อ่า เพื่อป้องกันโรคนะคะในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยนะคะสามารถติดต่อได้ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะสำหรับการขึ้นทะเบียนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จากการติดตามเรื่องการขับเคลื่อนการดำเนินงานเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ
ค่ะ